ดามองยังไงคะเลือกปฏิบัติไหมคะพรบนิรโทษกรรมพรบปรองดองเขาบอกว่าจะต้องช่วยคนหมู่มากให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันแต่ว่าสมมติเราตัดชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกไปเนี่ย แปลว่าประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้ไม่เห็นด้วยที่จะช่วยคนอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะ
ขอสองประเด็นก่อนนะคะเมื่อสักครู่ดรจารุพันธ์พูดถึงเรื่องว่ายังมีข้อสงสัยว่ากระบวนการยุติธรรมที่พิพากษาให้คุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้ต้องได้รับโทษนั้นเนี่ยมันมันเสร็จสิ้นจริงแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
เราต้อง ตอกย้ำแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจก่อนนะคะว่าความผิดต่างๆที่คุณทักษิณต้องได้รับโทษจำคุกเนี่ยมาจากการพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งศาลฎีกานี้มาจากรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และก็ได้มีการพิพากษาคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเยอะแยะแล้วเราต่างก็เคารพคำวินิจฉัยของศาลแต่ก็ต้องตั้งคำถามว่าทำไมพอมาเป็นกรณีคุณทักษิณทุกคนมีข้อสงสัยศาลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการกระทำรัฐประหารนะคะศาลนี้เกิดขึ้นตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเราไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมไทยบอกว่าคดีนี้ฉันชอบผลการตัดสินศาลถูกต้องคดีนี้ไม่ชอบเพราะว่ามาทำพิพากษาคนที่ฉันรักเพราะฉะนั้นศาลไม่ยุติธรรมคนไทยคิดแบบนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นฉันจะต้องเรียนท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจที่มาของศาลฎีกาด้วยและก็ต้องอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปทำความเข้าใจของกระบวนการการตัดสินการพิพากษาของศาลฎีกาก่อนที่จะไปฟังคนอื่นที่เขามาพูดว่าศาลหรือกระบวนการยุติธรรมไทยไม่ยุติธรรมวันนี้พอไม่ชอบอะไรก็ไปประท้วงไปปิดล้อมโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอันนี้ดิฉันคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะคะส่วนในเรื่องของพรบปรองดองของคุณเฉลิมนะคะฉบับอันนี้สุดซอยเลยถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจดิฉันคิดว่า ก่อนที่จะมาฟังนักการเมืองคนใดคนหนึ่งพูดเนี่ยควรที่จะไปศึกษาในสาระของพรบมันมีแค่ห้ามาตราฉบับของท่านสสวรชัยเหมะก็มีแค่ห้ามาตราไปศึกษาดูจะรู้ว่าฉบับนี้เนี่ย เป็นการขอนิรโทษกรรมนะคะส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนที่ทำผิดกรณีความผิดทางการเมืองพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยค่ะนะคะในเรื่องที่ตอนนั้นฝ่าฝืนพรก ฉุกเฉินแต่ในบางเรื่องเช่น วันนี้พี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งต้องขอเรียกว่าพี่น้องเสื้อแดง มาเรียกร้องความเป็นธรรมกับให้ประชาชนรวมถึงทหารที่เสียชีวิต เก้าสิบเอ็ด ศพใช่ไหมคะแต่ทำไมพรบนี้จะยกเลิกหมดเลยนิรโทษกรรมความผิดการเสียชีวิตของคนเนี่ย มันมันนิรโทษกันไม่ได้คนที่ทำผิดต้องได้รับโทษ คนที่เผาศาลากลางจังหวัดทำลายทรัพย์สินของรัฐก็ต้องได้รับโทษแต่พรบเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะฉบับของคุณวรชัยหรือของคุณเฉลิมเนี่ย ทุกคนหลุดหมดนะคะและสิ่งที่ศาลพิพากษาไปแล้วยกเลิกอีกมันมีที่ไหนอะคะ
สสจารุพันธ์คะสองประเด็นที่สสรัชดาได้กล่าวถึงทั้งเรื่องของการยอมรับหรือว่าเคารพในคำตัดสินของศาลประเด็นที่หนึ่งมีข้อที่จะถกเถียงโต้แย้งหรือหรือไม่นะคะแล้วก็ข้อที่สองก็คือเรื่องของพรบนิรโทษกรรมพรบปรองดองนะคะคือเหมือนกับว่าเหมารวมหรือเปล่า
ค่ะ ก็เราจะเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในในประวัติศาสตร์ไทยเรามาเนี่ยนะคะเราเรายังมีกลไกที่ยังไม่สมดุลอยู่อยู่หลายประการเหมือนกันและดิฉันคิดว่าทุกอย่างมีพัฒนาการนะคะ ถึงแม้ อะไรคะเราอาจจะบอกว่าเราไม่ไม่ชอบรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากมาจากการรัฐประหารแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่อะไรคะเป็นกระบวนการที่ร่างกันขึ้นมาจาก รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ จะถูกไปทั้งหมดนะคะวันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะคะในเรื่องการที่จะมาถ่วงดุลอำนาจแต่ดิฉันคิดว่าการถ่วงดุลอำนาจในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังดีกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะซึ่งมีที่มาจากการรัฐประหารแล้วก็มีการร่างกันขึ้นมาเนี่ยนะคะโดยที่เขาเรียกว่าไม่ได้มีตัวแทนจากภาคประชาชนเท่าไหร่มาจากกระบวนการที่ที่จากการรัฐประหารแล้วก็มีการร่างขึ้นมาที่ทำให้อำนาจของทั้งสามอำนาจเนี่ยไม่สมดุลกันนะคะมีการเพิ่มบทเฉพาะการขึ้นมานะคะซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนะคะแล้วก็มีการให้อำนาจอองค์กรอิสระมากมายเนี่ยที่มาจากเพียงคนเพียงกลุ่มเดียวซึ่งไม่ได้มีความยึดโยงจากประชาชนอย่างน้อยเนี่ยต้องให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ส่งเสียงนะคะว่ามีความพึงพอใจขนาดไหนได้จัดลำดับความสำคัญเนี่ย เจตนารมณ์ของประชาชนได้ได้เป็นอันดับต้นหรือไม่ตรงนี้ประชาชนจะต้องสามารถเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นในรัฐธรรมนูญเนี่ย ว่าด้วยว่าด้วยฝ่ายบริหารเนี่ยนะคะอยู่แค่ยี่สิบประมาณยี่สิบหน้าส่วนการตรวจสอบของฝ่ายตรวจสอบเนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบหน้าและส่วนนิติบัญญัตินี่มีอยู่ประมาณห้าสิบหน้าเท่านั้นเองนะคะในเนื้อหาก็ไม่ค่อยสมดุลกันตรงนี้เราจึงจึงเราจึงเป็นที่ยังถกเถียงไม่ยุติอยู่นะคะในแง่เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้สัมผัส ถึง กระบวนการที่ประชาชนบอกว่าเนี่ยเราได้รับความเป็นธรรมแล้วส่วนในกรณีของดร.ทักษิณนั้นเนี่ยถามว่าทำไมประชาชนส่วนใหญ่ถึงถึงเห็นอกเห็นใจก็เพราะว่ากรณีศึกษาของดร.ทักษิณเนี่ยเป็นกรณีที่ไปตรงกับชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ค่ะที่ยังไม่ได้สัมผัส ถึงรู้สึกถึงอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยในส่วนของการตรวจสอบถ่วงดุลจริงๆนะคะอันนั้นในประเด็นที่หนึ่งส่วนในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ
กฎหมายที่ขับเคลื่อนกันอยู่เวลานี้ค่ะ
กฎหมายที่ที่ ที่ที่พูดถึงเรื่องการนิรโทษกรรมนะคะเราเอาประชาชนขึ้นมาเป็นตัวตั้งต้นนะคะแต่ว่าถามว่าแล้วเราจะไปถกเถียงกันเรื่องนี้ที่ไหนทำไมรัฐบาลไม่ออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรมซะเลย รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลของประชาชนทั้งหมด หกสิบสาม หกสิบห้า ล้านคนนะคะดังนั้นเนี่ยจะไปทำเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ดังนั้นดังนั้นทางออกก็คือว่าวันนี้เรายังไม่เริ่มเลยคือว่าเรายังไม่เริ่มพูดคุยหรือว่าสารเสวนาหรือไดอะล็อกกันในในสภาเลยซึ่งเป็นที่ที่ควรที่จะนำความขัดแย้งเนี่ยมาถกเถียงกันนะคะแล้วก็ให้จบความขัดแย้งในรัฐสภาแต่ว่าเมื่อเราเริ่มที่จะ ร่างเขาเรียกว่าร่างบลูพรินท์นะคะหรือพิมพ์เขียวเข้าไปเพื่อที่จะตั้งต้นเพื่อมาคุยเนี่ยเราก็อยากให้ฝ่ายต่างๆรวมทั้งประชาธิปัตย์เนี่ยได้มีส่วนร่วมมาถกเถียงในสภาด้วยไม่อยากให้เป็นเรื่องเอ่อเอ่อข้างนอกสภานะคะ เหมือนกับนานาอารยประเทศที่เขาเจริญแล้วค่ะความขัดแย้งจะจบได้ที่สภาแล้วก็เราก็จะถกเถียงกันอย่างหนักได้นะคะโดยที่ถกเถียงกันในเชิงวิชาการในเชิงงานในเชิง ในวิชาชีพความเป็นนักออกกฎหมายค่ะ
อาจารย์บัณฑิตมองยังไงคะ
คือต้องยอมรับนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลของความขัดแย้งทางการเมืองทำให้ผมสอนหนังสือลำบากขึ้น
แต่บางเรื่องอย่างเช่นเผาศาลากลางจังหวัด หรือถ้าใครอยู่เบื้องหลังการฆ่าพันเอกร่มเกล้าเนี่ยจะให้เขาลอยนวลเหรอคะเราไม่เห็นด้วยกับ
อาจารย์บัณฑิตมองยังไงคะ
คือต้องยอมรับนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ผลของความขัดแย้งทางการเมืองทำให้ผมสอนหนังสือลำบากขึ้น <laughs> ผมเชื่อว่านักวิชาการรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เนี่ยเราเราเหนื่อยมากกับการอธิบายปรากฏการณ์ของสังคมนะครับ ปัญหาใหญ่เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองท่านได้สะท้อนออกมาชัดเจนนะครับว่า ประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยนะครับยังไงก็เป็นประเด็น นะครับเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของคนจำนวนหนึ่ง นะครับ ลอยเหมือนที่ท่านท่านสสจารุพันธ์ใช้คำว่าเป็นวาทกรรมนะฮะคือทำทุกอย่างเพื่อคนคนเดียวนะครับแต่ผมก็อยากจะชี้ให้เห็นอีกด้านหนึ่งเหมือนกันว่า ในในฝั่งของ เรา ที่เราพูดถึงความขัดแย้งเนี่ยมันมีคนจำนวนมากที่ยังติดอยู่ในคุกอยู่ ยังมีคนจำนวนมากที่เป็นญาติพี่น้องของผู้สูญเสียแล้วรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ความรับความยุติธรรมนะครับทั้งจากฝ่ายผู้สูญเสียซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการแล้วก็ทางฝ่ายประชาชนเองก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องกลับมาหาหลักการนะครับ หลักการสำคัญเนี่ยอยู่ที่ว่าเราควรจะเปิดเผยความจริงกันให้มากที่สุดนะครับจากทั้งสองมุมมองนะครับ
แปลว่าอาจารย์มองว่าที่ผ่านมามีการปกปิดความจริงกันอยู่อีกเยอะ
โอ้โหมหาศาล <laughs> ผมเชื่อว่ามหาศาลนะครับเพราะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับคือกระบวนการตัดสินของศาลที่ที่ผ่านมาในหลายคดีเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่บ่งชี้ให้เรา เห็นทิศทางของคดีเห็นรูปการของการใช้อำนาจรัฐนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมคิดว่าถ้าเรายอมรับความจริงชุดเดียวกันไม่ได้เนี่ยนะครับ โอกาสในการปรองดองยาก
อืมค่ะ กลับมาฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายที่มาเถียงกันให้รู้เรื่องกันต่อนะคะสสรัชดาคะฟังอาจารย์บัณฑิตแล้วก็ให้เกิดประเด็นว่าการที่เรายังไม่ได้ยอมรับความจริงกันอาจจะมีข้อเท็จจริงข้อมูลอะไรบางอย่างที่ยังถูกกลบไว้อยู่การที่เราพยายามที่จะ ไม่ให้น้ำหนักหรือไม่ให้ความสำคัญของพลตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยแปลว่าเราเรากลัวอะไรหรือเปล่าคะประชาธิปัตย์หรือว่ากลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณทักษิณเนี่ยกลัวสิ่งอะไรที่มันจะออกมาหลังจากที่มีการยอมรับแล้วก็เปิดเผยแล้วก็มีการช่วยเหลือนิรโทษกรรมอะไรกันทั้งหมดหรือเปล่าคะ
เราไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะและเราก็เรียกร้องให้มีการเปิดเผยความจริงเกิดขึ้นยิ่งกรณีการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเราเห็นด้วยกับทางคอปอเป็นอย่างยิ่งที่จุดแรกที่จะนำไปสู่ความปรองดองก็คือการเปิดเผยความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดมาใครยิงใครใครวางแผนอะไรใครเอาความจริงออกมาค่ะวันนี้ความจริงยังไม่เปิดเผยเลยจะมานิรโทษกรรมแล้วไม่สนแล้วใครผิดใครถูกทุกคนหลุดหมด กลุ่มที่ต้องอยากต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าณเวลานี้ที่ท่านบอกว่าท่านอดีตนายกท่านอภิสิทธิ์แล้วก็ท่านสุเทพเนี่ยอยู่เบื้องหลังการสั่งฆ่าพี่น้องประชาชน ต้องให้ท่านทบทวนให้ประชาชนทบทวนว่าถ้าพรบปรองดองยิ่งฉบับของคุณเฉลิมออกมาเนี่ย ท่านสุเทพท่านอภิสิทธิ์หลุดหมดเลย
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่อยากได้นะคะถ้าพรบฉบับคุณเฉลิมผ่านเนี่ยท่านอภิสิทธิ์ก็ไม่เกี่ยวข้องท่านสุเทพก็ไม่เกี่ยวข้องแต่ประชาธิปัตย์ทั้งๆที่เป็นพรรคที่ถูกกล่าวหาว่าสั่งไปฆ่าคนเรากลับลุกขึ้นมาปฏิเสธพรบนี้เราเรียกร้องให้เอาความจริงมาเปิดเผยทุกอย่างให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ต้องนิรโทษกรรมคนที่สั่งฆ่าพี่น้องประชาชนแต่เราเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมในกรณีผิดที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินต่างๆบางครั้งเนี่ยบางคนอารมณ์ร่วมทางการเมืองก็อยากจะออกมาเรียกร้องให้คุณทักษิณ จะต้องไปติดคุกนานๆเนี่ยเราก็คิดว่าเรื่องเหล่านี้มันอภัยได้ แต่บางเรื่องอย่างเช่นเผาศาลากลางจังหวัดหรือถ้าใครอยู่เบื้องหลังการฆ่าพันเอกร่มเกล้าเนี่ยจะให้เขาลอยนวลเหรอคะเราก็ยอมไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้น ต้องย้ำว่าเราเรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลทำกระบวนการยุติธรรมให้มันสิ้นสุดผิดก็รับผิดไปคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ก็รอดตัวไปก็เท่านั้นเองเราไม่เห็นด้วยกับการมานิรโทษกรรมหรือว่ามาปรองดองกับคนที่ทำความผิดอย่างรุนแรงอะค่ะ
ค่ะพศจารุพันธ์มองประเด็นนี้ยังไงคะ
ค่ะ คือ ทีนี้ดิฉันจะลงในเรื่องรายละเอียดนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพูดในเรื่องหลักการถ้าเราเห็นหลักการตรงกันแล้วว่าความขัดแย้งเนี่ยจะเข้าไปพูดคุยกันได้ในสภาแล้วจบเนี่ยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของ
ค่ะ
การสร้างอารยธรรม